ถ้าฝนให้เศร้าตกเราสิไปส่งของ เราสิไปส่งของก็สิมา <laughs> สิมาทักอันนี้ค่ะ ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว สิมาทักกองกระติบข้าวนี่ล่ะกระติบข้าวรูปหัวใจนี่ฟ้าได้แล้ว ฟ้าแล้วแล้วเนี่ย ฟ้าแล้วแล้วเด้อนี่งามอยู่เด้อล่ะ อันนี้โต โตว่าสิทักใส่ฐานให้ ตายฝนตกว่าสิไปส่ง รินแง่ๆก็สิเบิดมือแล้วรินจังซี่ เฮ็ดให้มันแล้วกัน ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว มีใบเดียวเด้อ แล้วก็สิบ่ได้เฮ็ดอีกแล้วล่ะ อันนี้มันเป็นใบทดลอง แต่คือสิบ่ได้เฮ็ดอีกคือสิอีกโดนเติบพุ่นล่ะ อันนี้ก็คือใบเดียว มีใบเดียวในโลกพร้อม เฮ็ดให้อย่างดีเลย หวายเจี๊ยบนี่มันเมดประมาณครึ่งกิโลพุ่นละเบิด <laughs> หลายคักหลายแน่ มีนางสาวจังซี่ล่ะ มันเหมาะที่จะเป็นเป็นเหมาะที่สิเป็นกล้องเนาะ กล้องก็งามเด้ คือพวกอันนั้นเนาะ อีหยังเกาะพวก กล้องอัน กล้องของขวัญกล้องอีหยังนี่นะกล้อง กล้องอีหยังน่ะเออกล้องนั่นล่ะ งามดี เก๋ไก๋ เดี๋ยวจะไปอบ อบรมควันกันมอด ทาแลกเคลือบเงาให้ สวยงามเลยมีใบเดียวในโลก สีนางสาวยังสี่ล่ะ วันที่สี่แล้ววันนี้น่ะ ถักทอทีละเส้น ใส่ใจทุกรายละเอียด โอ้ก็สิแทงได้ อืม เนี่ยเห็นบ่ยังบ่เขาอยู่ ไม่ใช่จะแทงปวดแทงเปียกแล้วได้เลยนะเนี่ย เป็นนางสาวอยู่นี่แหละ